สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในสกู๊ป Godzilla เหมือนเดิมนะครับ และคราวนี้มาถึงศัตรูตัวฉกาจของ Godzilla ตลอดกาลนั่นก็คือ King Ghidorah ราชาสัตว์ประหลาดสามหัวนั่นเองนะครับ จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยนะครับ คิง กิโดร่านั้นเผชิญหน้า Godzilla ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ในชื่อเรื่อง Ghidorah The Three-Headed Monster คิง กิโดร่าถือได้ว่าเป็นศัตรูหลักของแฟรนไชส์ Godzilla เนื่องจากได้รับความนิยมอย่างมากและปรากฏตัวในภาพยนตร์ถึง หก เรื่องด้วยกัน และมันก็เป็น monster เอเลี่ยน monster ต่างดาวตัวแรกที่ได้ปะทะ Godzilla ซึ่งที่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสัตว์ประหลาดบนโลก หมดเลยนะครับ และคิง กิโดร่านั้นถือว่าเป็นหนึ่งในศัตรู Godzilla ที่แข็งแกร่งที่สุดและอาจจะเทียบเท่าหรือแข็งแกร่งกว่า Godzilla ก็ได้ เพราะเนื่องจากความจริงที่เราได้เห็นใน Godzilla ที่ fight กับคิง กิโดร่าหลายภาคว่า Godzilla มักจะรับความช่วยเหลือจากไคจูตัวอื่นด้วยยกเว้นยุค เฮเซกับมิเลเนียมนะครับที่โซโล่เดี่ยว ต่อไปเราก็จะมาดูลักษณะกันนะครับ คิง กิโดร่าก็อย่างที่เห็นเป็นสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะเป็นมังกรสามหัวคอยาวปีกที่เหมือนออกออกเหมือนค้างคาวหน่อยใบปีกเบิ่มเทิ่มเลยแล้วก็มีสองหาง ไม่มีแขนนะครับก็คงเอาแขนมาแทนเอาหัวมาแทนแขนแหละ โหถ้ามีแขนหน่อยนี่ Blue Eye Ultimate Dragon ได้เลยนะ ซึ่งตัวคิง กิโดร่านี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเอ่อยามาตาโนะโอรุจินะครับมังกรแปดเสียนจากตำนานของญี่ปุ่นเอ้ยงูเอ่อเหมือนงูแปดเสียนมากกว่าเนาะ ลักษณะนิสัยของคิง กิโดร่า เอาจริงคิง กิโดร่ามันก็ไม่ค่อยมีนิสัยหรือบุคลิกอะไรเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่มันถูกควบคุมโดยพวกเอเลี่ยนไม่ก็คนจากอนาคตมากกว่าครับ ภาคที่มันไม่ได้โดนควบคุมก็มีกิโดร่า The Three-Headed Monster ภาคแรกเลย Rebirth of Mothra ภาคสามและ Godzilla Mothra and King Ghidorah Giant Monster All Out Attack หรือ จี เอ็ม เค นั่นเองครับ ซึ่งในแต่ภาคส่วนใหญ่เนี่ยก็ King Ghidorah เนี่ยจะเป็นผู้ทำลายทุกสรรพสิ่ง และก็ต้องเป็นศัตรูของ Godzilla เสมอรวมถึงมนุษย์ด้วย ยกเว้นภาค จี เอ็ม เค เนี่ยที่มันเปลี่ยนจากสัตว์ประหลาดชั่วร้ายกลายเป็นสัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์เหมือนกับมอทราและบารากอนที่คอยปกป้องพื้นแผ่นดินจาก Godzilla นะครับ ต้นกำเนิดของคิงกิโดร่านั้นนะครับ ก็ในแต่ละภาคแต่ยุคมันก็กำเนิดมาหลายรูปแบบครับกิโดร่านี่ก็ปรากฏในฐานะเอ่อสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายจอมทำลาย ซึ่งต้นกำเนิดในแต่ละภาคก็จะมีความแตกต่างกัน อย่างในยุคโชวะนั้นคิงกิโดร่าเป็นมังกรต่างดาวสูงหนึ่งร้อยเมตร สูงไปสองเท่าของก็อตซิลล่าเนี่ยที่เคยโจมตีดาวศุกร์เมื่อหลายพันปีก่อนและทำลายอารยธรรมทั้งหมด และหลังจากนั้นมันก็มาโจมตีโลกครับและแน่นอนว่ามันก็มีโรดานมอทราและก็อตซิลล่ามาช่วยกำจัดมันเอ้ยไม่ใช่ดิขับไล่มันไป ในภาค Ghidorah The Two-Headed Monster ส่วนในภาค Invasion of Astro Monster หรือ Monster Zero มันถูกควบคุมโดยพวกซีเลียนหรือพวกมนุษย์ต่างดาว X ที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการบุกโลก โดยคิงกิโดร่าเนี่ยมักจะถูกควบคุมตลอดโดยมนุษย์ต่างดาวหลากหลายพันมากครับในยุคโชวะ ทำให้มันเป็นไคจูที่ประวัติความเป็นมาในอดีตไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับ อย่างในยุคเฮเซคิงกิโดร่าในภาค Godzilla versus King Ghidorah นะครับ เป็นไคจูที่สูงที่สุดใน Godzilla ยุคเฮเซเพราะมันสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร คิงกิโดร่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของแผนการร้ายโดยผู้ก่อการร้ายที่เป็นคนจากอนาคตที่รู้จักกันในชื่อ The, The Futurians ที่จะทำลายประเทศญี่ปุ่นในอดีตเพื่อป้องกันไม่ให้ญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลก โดย กำเนิดของคิงกิโดร่าในภาคนี้ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นก็คือมันเกิดมาจากพวกฟิวเจอเรียนเนี่ยแหละได้ปล่อยสัตว์สามตัวตัวเล็กๆสามตัวที่ดัดแปลงพันธุกรรมจากอนาคตที่เรียกกันว่าโดแรต บนเกาะลากอสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ และเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ที่โดแรตได้รับผลกระทบจากการทดสอบระเบิดไฮโดรเจนซึ่งทำให้พวกมันเนี่ย รวมร่างและกลายพันธุ์กลายเป็นคิงกิโดร่านั่นเองนะครับ โดยตัวโดแรตเนี่ยตัวที่มาของตัวโดแรตนั้นถูกออกแบบโดยใช้ ดี เอ็น เอ จากซากศพของคิงกิโดร่าตัวอื่นที่พบบนพื้นผิวดาวศุกร์เหมือนในซีรีส์ยุคโชวะเลย ซึ่งทำให้ให้สรุปได้เลยว่าคิงกิโดร่ายุคเฮเซนั้นแต่เดิมก็คือสิ่งมีชีวิตต่างดาวแต่ถูกสร้างขึ้นโดยพวกคนจากอนาคตแต่เป็นเพียงแค่ตัวโคลนที่สู้ก็อตซิลล่าในภาค หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นั้นเป็นเพียงตัวโคลนเท่านั้น ซึ่งก็อยากเห็นตัวตัวที่มันเป็นตัวต้นกำเนิดเหมือนกันนะ ส่วนใน Rebirth of Mothra ภาคสามที่เสียดายที่ผมก็เคยดูมานานแล้วแล้วก็ลืมไปแล้วด้วยครับ คิงกิโดร่านั้นจะถูกลดขนาดลงจนเหลือหกสิบเมตร มันปรากฏตัวบนโลกเมื่อหลายล้านปีที่ผ่านมาและทำให้เกิดการสูญพันธุ์ในยุคครีเทเชียสนั่นเอง ก็ในหนังอะเนาะ และมันก็กลับมาสู่โลกในปัจจุบันเพื่อกินพลังงานชีวิตจากมนุษย์โดยเฉพาะเด็กๆ ส่วนในภาค จี เอ็ม เค นะครับยุคมิเลเนียมกิโดร่านั้นถูกหดลงกว่าเดิมจนกลายเป็นไคจูตัวเล็กแค่สี่สิบเก้าเมตรเท่านั้นเองโอ้โหเล็กกว่าก็อตซิลล่ายุคโชวะอีก เปลี่ยนจากภาพลักษณ์จากศูนย์จอมทำลายกลายเป็นวีรบุรุษครั้งแรกเราจะไม่นับเมกะคิงกิโดร่านะ ในภาพยนตร์ เรื่องนี้นะครับก็คือคิงกิโดร่าเนี่ยเป็นพระเจ้าแห่งท้องนภาและเป็นหนึ่งใน สามของสัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์พร้อมกับโมชาและบารากอน โดยเรื่องราวของคิงกิโดร่าในภาค จี เอ็ม เค นั้นก็คือคิงกิโดร่านั้น ตอนตอนแรกจะเป็นกิโดร่าอยู่ยังไม่มีคิง ถูกสังหารโดยนักรบญี่ปุ่นนับพันๆปีที่ผ่านมา และยังคงหลับไหลอยู่ใต้ภูเขาไฟฟูจิ โดยมีเหล่านักรบคอยสวดภาวนาให้จิตวิญญาณของคิงกิโดร่า และช่วงหลายศตวรรษต่อไปมันก็จะพัฒนาตัวเองและเพิ่มขีดความสามารถให้แข็งแกร่งขึ้นโดยรับพลังจากจิตวิญญาณของผู้วายชนชาวญี่ปุ่นที่มีเกียรตินะครับ แต่อย่างไรก็ดี พอมีก็อตซิลล่าปรากฏตัวคิงกิโดร่าหรือกิโดร่าเฉยๆถูกปลุกให้ตื่นก่อนที่จะกลายเป็นร่างสมบูรณ์นะครับ ซึ่งร่างสมบูรณ์ในตามข้อมูลบอกว่ามันมีแปดหัวแบบยามาตาโนะโอรุจิเลย แต่แต่มันถูกปลุกมาทีละสามหัว ต่อไปเราจะมาดูดีไซน์กันนะครับ คิงกิโดร่านั้นก็มีดีไซน์หลายแบบอยู่นะครับ แต่ก็จะไม่ค่อยเท่าก็อตซิลล่าเท่าไหร่ ซึ่งฝั่งนั้นเยอะไปหมดเลย ซึ่งก็จะมีแบบแรกเลยโชไดกิโด ก็โชไดคือตัวแรกอะเนาะ โชไดกิโดนั้นเป็นคิงกิโดร่าที่ถูกใช้เยอะที่สุดก็คือปี หกสี่ หกห้า หกแปด และ เจ็ดสอง ก็มี Ghidorah The Three-Headed Monster Invasion of Astro Monster Destroy All Monsters Godzilla versus. Gigan รวมถึง รายการไม่ใช่รายการดิ เป็นหนังฮีโร่ซีรีส์เรื่อง Zone Fighter มันก็โผล่มาด้วย โผล่มาพร้อมก็อตซิลล่ากับไกแกนเลย ซึ่งแต่เดิมก่อนที่สร้างกิโดร่าแบบเนี้ย สัตว์ประหลาดสามหัวตัวนี้ตอนแรกชุดเนี่ยจะมีเกล็ดสีม่วงและปีกเป็นสีรุ้ง แต่ต่อมาก็ถูกรีสี ซึ่งลักษณะของกิโดร่าเวอร์ชันแรกนี้ก็คือหัวของตัวเนี่ยจะมีเขาโค้งงอนทั้งสองด้าน และจะมีเขารูปจานเสี้ยมเนี่ยอยู่ตรงกลางหัว มีแผงคอในแต่ละหัวเหมือนกัน มีลักษณะออกคล้ายๆกับมังกรจีน ซึ่งสำหรับผมก็ เป็นดีไซน์ที่ถือว่าโอเคนะ เป็นคิงกิโดร่าในแบบที่ดูออกแนวมังกรจีน ถึงแม้รูปร่างการขยับตัวในสมัยก่อนมันจะดูแปลกๆก็เถอะนะเวลามันสะบัดหัว แบบที่สองก็คือเฮเซกิโด ก็ตามชื่อสร้างยุคเฮเซนะครับ ใช้ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เรื่องเดียวก็คือ Godzilla versus King Ghidorah ซึ่งเฮเซกิโดนั้นจะมีขนาดใหญ่กว่าชุดของโชไดกิโดมาก ซึ่งลักษณะแตกต่างก็หัวก็เริ่มไม่เหมือนกันแล้ว คือมันหัวจะมีแผงคอล้อมรอบ และแน่นอนจะไม่มีเขารูปจาเซียนตรงกลางแล้ว แต่เขาจะยาวตรงแทน และดวงตาจะมีสีแดง ซึ่งต่อมาชุดนี้ก็นำมาเปลี่ยนเป็นเมกะคิงกิโดร่านั่นเอง ซึ่งสำหรับผมก็เนี่ยแหละ พอ Special Effect พัฒนาขึ้นทำให้คิงกิโดร่าพันนี้ดูทรงพลังและดูน่าเกรงขามมากขึ้นนะครับ แบบต่อไปก็คือไลชูกิโด ซึ่งภาคนี้ใช้ในซีรีส์ของมอทราครับ ไม่ใช่ของก็อตซิลล่านั่นคือ Rebirth of Mothra ภาคสาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งชุดไลชูกิโดนั้นจะมีลักษณะคล้ายเฮเซกิโดอยู่ แต่จะมีการสร้างกล้ามเนื้อและความซับซ้อนของตัวชุดให้มากขึ้น อย่างเช่นการจัดเขาบนหัวเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับโชไดกิโดตัวแรกเลย ก็คือมีหัวซ้ายซ้ายขวาเนี่ยที่มีเขายาวตรง แล้วก็มีจานเสี้ยวเหมือนเดิมแล้ว ในขณะที่หัวตรงกลางเนี่ยเขาจะเปลี่ยนออกแนวคล้ายๆอ่ะง่าม และคอคอจะสั้นและหนากว่าชุดก่อนหน้านี้เหมือนกันเช่นเดียวกับปีกที่มีละเอียดมากขึ้นสีทองมากขึ้นลองอลามเชียว ซึ่งในภาค Rebirth of Mothra สามก็จะมีชุดแยกของมันมาอีกตัวหนึ่งซึ่งสำหรับยังคิงกิโดร่า Younger Form นั่นคือ Cretaceous King Ghidorah รู้หรือไม่ครับไลชูกิโดนั้นเคยปรากฏตัวเป็นช็อตเดียวเท่านั้นช็อตเล็กๆในภาค จี เอ็ม เค ด้วย ซึ่งมันจะเปลี่ยนตัวกับโชโฮเคคิกิโดนะครับตอนที่อย่างซัตสึมะเนี่ยใช้ภาพถ่ายความร้อนเนี่ยเป็นภาพความร้อนเขาเอาแอบเอาตัวไลซูกิโดมาใส่แทนด้วย ซึ่งสำหรับผมผมยอมรับว่าเป็นกิโดร่าที่ลำตัวออกจะแปลกๆอะแต่ผมชอบหน้ามากเพราะเป็นกิโดร่าที่มีหน้าตาดูน่ากลัวที่สุดหน้าตาดูทรงพลังเป็นมังกรที่น่าเกรงขามมากนะครับ แค่รู้สึกว่าละเอียดของส่วนลำตัวมันจะออกมาแบบสีมันแจ๊ดไปหน่อยผมชอบแบบเฮเซกิโดมากกว่าแต่ชอบหัว ต่อไปก็คือฮาคุอาคิกิโดเนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้มันคือ Cretaceous King Ghidorah นะครับก็อยู่ในเรื่องเดียวกัน Rebirth of Mothra ภาคสาม เมื่อเปรียบเทียบกับชุด King Ghidorah ก่อนนะเนี่ยไอชุดเนี่ยมีความแตกต่างเห็นได้ชัดเลย อย่างกิโดร่าพะเนี่ยชุดของมันเนี่ยจะเป็นสีทองแบบค้ำๆสีทองเข้มคอสั้นแต่หนาถูกปกคลุมด้วยหนามทองสว่างมาก ในขณะที่ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนหัวเนี่ย ในขณะที่ส่วนหัวทั้งสามหัวเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าสัตว์ส่วนอื่นที่ออกแบบก่อนหน้านี้ ในแบบและหน้าตาออกแนวให้อารมณ์มาว่าเหมือนไคจูโบราณนะครับที่เหมือนเคยปรากฏในภาพยนตร์เรื่องอื่นให้อารมณ์แบบสัตว์สัตว์โบราณใส่ตำนานเงี้ย ซึ่งฮาคุอาคิกิโดนี้ถูกออกแบบมาให้มีลักษณะดั้งเดิมและมาก ด้วยความชั่วร้ายคือหน้าตาออกแนวโทนแบบชั่วร้ายมากดุร้าย และตัวรูปร่างของลำตัวนั้นก็จะดึงคุณสมบัติจากไดโนเสาร์พวกเทอโรพอด อย่างดูขาเนี่ยตัวขาจะเหมือนไดโนเสาร์กินเนื้อมากอย่างพวกทีเร็กซ์อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นทั้งตัวขาและหน้า ซึ่งสำหรับผมผมรับว่าผมชอบตัวมากดีไซน์ลำตัวเป็นชุดคิงกิโดร่าที่ดูเท่มาก แต่แน่นอนว่ามันเป็นชุดแบบ younger form ของคิงกิโดร่า ก็เลยโผล่มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันเท่ดีนะ แบบล่าสุดก็คือโชงโคเกคิกิโด ซึ่งตัวกิโดร่าตัวนี้นะครับใช้ในปี สองพันหนึ่ง ในภาค จี เอ็ม เค นั่นเองในภาคชื่อยาวที่สุดอะ โดยชุดโชโคเกคิกิโดนั้นอ้างอิงมาจากตัวโชไดกิโดเดิมเลย แต่จะมีการปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้นปีกหัวเกล็ดเท้าคล้ายมังกรมากขึ้น โดยมีลักษณะเนี่ยก็คืออารมณ์มาแบบเออเหมือนมังกรตำนานเลย เช่นเดียวกับชุดเฮเซกิโดดวงตาของโชโฮเกคิกิโดนั้นก็ยังมีสีแดงอยู่แต่ปรับให้มันดูเหมือนคนมากขึ้น ในลักษณะออกแบบคล้ายๆกับโชไดกิโดเหมือนเดิม อีกอย่างหนึ่งที่โชโคเกคิกิโดใส่เพิ่มเข้ามานั่นคือ ตรงคอมาหลังคอเนี่ยมันจะมีครีบของวารานติดอยู่บนหลังของทั้งสามหัวเลย เพราะฟุยุกิชินาดะผู้ออกแบบชุดในภาคนี้รู้สึกผิดหวังที่วาราน monster ที่เขาชื่นชอบมากไงไคจูคนชอบไม่ปรากฏตัวในหนังซึ่งจริงๆอย่างที่เคยเล่าไปในหนัง Godzilla ที่ไม่ได้สร้าง จี เอ็ม เค นั้นตอนแรกจะวางให้สัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์เป็นเอ่อวารานแองกิลัสและบารากอน แต่ตอนหลังนั่นแหละเขาจึงเปลี่ยนมาเป็นเอ่อมอชาคิงกิโดล่าแต่ก็ยังบารากอนอยู่ เขาเลยแบบโอ้แบบเสียดายวารานไม่ใส่มา เขาจึงเอาครีบหลังที่ออกแนวคล้ายๆหนามของวาฬมาใส่ซะเลย ต่อไปเราจะมาดูความสามารถของคิงกิโดร่ากันนะครับ คิงกิโดร่าตามท้องเรื่องในหนังก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางวิวัฒนาการตัวเองเนี่ยในช่วงหลายล้านปีจำศีลบ้างหลับไหลบ้างอยู่ในอุกกาบาตบ้าง แต่ส่วนใหญ่ทักษะการต่อสู้การต่อสู้ของมันยังคงเหมือนเดิมอยู่ แต่จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันในแต่ละภาค อย่างแรกเลยการบินก็อย่างที่เห็นเนี่ยมันมีปีกมันต้องบินได้ใช่ไหม คิงกิโดร่านั้นสามารถบินขึ้นไปด้วยความเร็วถึงสามมัคในชั้นบรรยากาศของโลก และมันจะบินด้วยความเร็วสูงในอวกาศได้ด้วย อย่างใน Ghidorah The Three-Headed Monster และ Rebirth of Mothra ภาคสาม King Ghidorah สามารถห่อหุ้มตัวเองอยู่ภายในอุกกาบาตในขณะที่เดินทางจากดาวดวงหนึ่งไปยังอีกดาวดวงหนึ่ง ส่วนในภาค Godzilla ปะทะไกแกนมันจะหุ้มตัวเองในโครงสร้างที่เหมือนเพชรขนาดใหญ่ ในขณะที่เดินทางไปยังอวกาศ ส่วนการบินในในภาค Rebirth of Mothra นั้น King Ghidorah นั้นสามารถบินได้แม้แต่แม้ปีกมันจะหายไปข้างหนึ่ง โดยใช้ Zero Gravity Field หรือสนามไร้แรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับโหดมาก ต่อไปเป็นท่าไม้ตายที่เราเห็นได้บ่อยมากเลยก็คือ Gravity Beams หรือลำแสงแรงโน้มถ่วง ที่หน้าตามันสายฟ้าสีทองนะครับเป็นความสามารถที่มีชื่อเสียงที่สุดของคิงกิโดร่า โดยมันสามารถพ่นได้จากทั้งสามปากของมันเลย โดยลำแสงเหล่านี้มีพลังเทียบเท่ากับลมหายใจปรมาณูของก็อตซิลล่า ซึ่งทำให้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่เมื่อยิงใส่อาคารบ้านเรือนชาวบ้านชาวช่องเขา ในขณะที่กิโดร่า Younger Form หรือ Cretaceous King Ghidorah ใน Rebirth of Mothra สาม King Ghidorah จะพ่นลูกไฟออกจากปากแทน Gravity Beams ท่าต่อไป Hurricane Winds หรือลมเฮอริเคนลมพายุ คิงกิโดร่าสามารถสร้างลมพายุที่รุนแรงโดยการกระพือปีกเหมือนราดอน ซึ่งสามารถทำลายเป่าอาคารบ้านเรือนรวมถึงไคจูให้ลอยจากพื้นได้เลย ทักษะต่อมาคือคอรัดการใช้คอรัด ซึ่งความสามารถนี้ก็ใช้ครั้งแรกใน Godzilla ปะทะคิงกิโดร่าโดยคิงกิโดร่าเนี่ยจะใช้คอรัดคอก็อตซิลล่าอย่างแรงจนน้ำลายก็อตซิลล่าไม่ฟูปากมาเลย ต่อไปในความอึดของคิงกิโดร่า ที่จริงคิงกิโดร่านั้นมีความอึดใกล้เคียงก็อตซิลล่านะคืออาวุธธรรมดาของมนุษย์เนี่ยแน่นอนไม่เป็นผลเลย และตัวมันยังทนต่อลมหายใจปรมาณูของก็อตซิลล่าด้วยในยุคโชวะนะ ในก็อตซิลล่าปะทะคิงกิโดร่านั้นมันสามารถจะมีชีวิตอยู่ได้แม้หัวตรงกลางจะขาดปีกถูกทำลายแต่แน่นอนว่ามันก็สาหัสแหละมันจึงหลับไหลอยู่ในใต้ทะเลกว่าสองร้อยปี ส่วนในภาค จี เอ็ม เค นั้นคิงกิโดร่าแม้จะมีความอึดน้อยลง แต่มันก็ยังอยู่ได้แม้โดนก็อตซิลล่าพ่น Atomic Breath หลายรอบถึงแม้มันจะแบบสลบมองมองแมงไปก็เถอะแองแมง โดยคิงกิโดร่านี้ความอึดของมันก็มันใช้ความจำเป็นมากกว่าเพราะปกติแบบมันจะชอบหนีเวลาที่มันรู้ว่ากูสู้มันไม่ได้แล้วหนีหนีดีกว่าซึ่งแน่นอนว่าบางทีก็อตซิลล่าก็ก็ไม่ตามปล่อยไปแต่บางทีก็อตซิลล่าก็ตามไปกระทืบต่อ ต่อไปลูกบอลไฟก็อย่างที่บอกในเมื่อกี้ก็คือใน Rebirth of Mothra สาม Cretaceous King Ghidorah นั้นสามารถพ่นลูกบอลไฟจากปากได้นะครับ แทน Zero เอ้ยแทน Gravity Beams นะครับ การฟื้นฟูการฟื้นฟูร่างกายนี้ไม่ค่อยพูดถึงในภาคซีรีส์ Godzilla แต่จะเอามาใช้ใน Rebirth of Mothra สาม แทน King Ghidorah นั้นสามารถฟื้นฟูร่างกายของมันได้ อย่างเช่นหางที่ถูกตัดไปโดย Rainbow Mothra ในอดีตมันก็งอกกลับมาใหม่ และ barrier มันสร้าง barrier ได้ด้วย แต่ก็แหละสร้างในซีรีส์มอทราอีกแล้ว รู้สึกว่าในซีรีส์มอทรานี่กิโดร่าพลังเยอะน่าดูเนาะ โดยใน Rebirth Mothra สาม นั้นคิงกิโดร่าสามารถสร้างเกราะ barrier ได้ และสามารถสร้าง Electric Bolt ในการยิงกระแสไฟฟ้าจากกระดูกปีกของมันที่เป็นกระดูกคล้ายๆกระดูก กระดูกโครงปีกของมันได้ แล้วก็เหมือนเดิมมอทราภาคสามมันสามารถสร้างโดมคล้ายๆโดมไข่ที่สามารถที่สิ่งมีชีวิตข้างในเนี่ยมาถูกดูดพลังชีวิตเข้าไปในตัวคิงกิโดร่า แล้วก็ยังมีความสามารถของ teleportation หรือการวาร์ปไม่ได้วาร์ปตัวมันนะ มันสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเข้าไปในโดมของมันจากเมื่อกี้ได้ การควบคุมจิตใจ Rebirth of Mothra สามอีกแล้ว กิโดร่านั้นสามารถควบคุมจิตใจระดับอ่อน สามารถควบคุมพวกแบบสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มีความอ่อนไหวกับมัน คล้ายๆกับพวกเจไดควบคุมพวกคนจิตอ่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อีกความสามารถหนึ่ง Electric Bite หรือกัดไฟฟ้า กัดและปล่อยกระแสไฟฟ้าใน Godzilla ภาค จี เอ็ม เค กิโดร่าสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าช็อตที่ ที่รุนแรงผ่านการกัด หลังจากที่มันดูดซับพลังงานจากมอทราแล้วกลายเป็นราชากิโดร่าเพราะตอนแรกยังเป็นกิโดร่าอยู่บินยังไม่ได้เลย พอได้มอทรามอบพลังให้ปีกแม่งสยายปีกกลายเป็นราชากิโดร่า โดยความสามารถนี้ก็ได้ถูกทดแทนจากที่ Gravity Beam ไม่ได้ผล Energy Shield ต่างจาก barrier เมื่อกี้นะครับในอันนี้ใช้ จี เอ็ม เค หลังจากที่มันดูดซับพลังงานจากมอทราราชากิโดร่านั้นสามารถสร้าง Golden Shield ที่ทำให้เบนเบนความเบนการโจมตีของ Atomic Breath ของ Godzilla ซึ่งไอไอไอ Energy Shield นี้เมื่อปล่อยพลังงานไปเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงจนทำให้เกิดระเบิดครั้งใหญ่ตุ้ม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  Godzilla กระเด็นไปเลย Magnetic Powers ใน Ghidorah The Three-Headed Monster แรกๆเลย ขณะที่มันถูกห่อหุ้มด้วยอุกกาบาตและเดินทางมายังโลกเนี่ยกิโดร่ามีความสามารถในการสร้างสิ่งที่ดูเหมือนเป็นสนามแม่เหล็ก เป็นครั้งคราว โดยไม่ระบุว่ามันมีจุดประสงค์อะไร ก็จบไปแล้วครับสำหรับ King Ghidorah ครับ อาจจะพูดเร็วไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่จริงผมก็มีข่าวได้ยินข่าวว่าเนี่ย King Ghidorah นี่ถูก confirm แล้วว่าจะเอามาใส่ในเวอร์ชันฮอลลีวูด Legendary นะครับ เหมือนกับมอทราก็รอไปว่ารายได้ของคองกับ Godzilla สองจะปังหรือเปล่า ถ้าปังก็คงได้เห็น พวกนี้นะครับ ก็อยากเห็นอยู่ว่าฮอลลีวูด ซี จี มันคงเมฟน่าดู ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามได้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ